สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็อยู่กับแม็กคันเร่งจมนะฮะผม วันนี้มาเจอกันกับรถ 4 wheel นะครับผม 4 wheel คันนี้เลย โอ้โห นี่ เดี๋ยวจะได้เอาแมคโครขึ้นนะครับ โอ้ อันนี้คือมีแต่คันเล็กๆครับผม อันนี้ทีมงานเลยนะ เนี่ยทีมงานเลย วันนี้ไม่ได้ขับรถยงรถใหญ่กันแล้วนะครับ หัวลากจอดเลย อีกคันแดงจอดอยู่นู่นครับ นี่คันแดงจอดอยู่นู่นนะครับผม วิ่งทรายได้เที่ยวหนึ่งแล้วนะครับผม หางก็ทำปกตินั่นแหละ ทำทุกวันนะครับผม เพราะมันต้องมาบิ้วเยอะนะครับผม นี่เดี๋ยวเฮียแกเอาขึ้นนะฮะ ไปกับเฮียสองคนนะครับผมนะฮะ เสี่ยมาร์ทนี่ไปอัดสายไฮดรอลิก โอ้ แบ่งหน้าที่กันทำเยอะแยะเลย วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับผมนะฮะ นี่เฮียก็แกก็เก่งนะ ไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกัน โอ้ แกจะขึ้นยังไงนะฮะ ดู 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 สลักเหรอ ดึงสลัก อ๋อ ดึงสลักนะครับผม นี่ดึงสลักตัวนี้นะฮะ นี่ครับผม ดึงสลักตัวนี้ครับผม เหมือนดัม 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 ลองดู ลองดู นี่เป็นไงนะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับทุกคน เฮ้ย เท่ดีว่ะ นะฮะ วันนี้ไปกับเฮียเลย มีระบบลากพ่วง ยก ยกนะครับผม ยกเนี่ย อ๋อ อุ้ย เบา เบา พี่น้อง เบาครับผม เบาแฮงเลย นึกว่าหนัก ว่าหนักนะ ครับ แล้วเฮียแกเอาขึ้นเองเลย ขึ้น ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเฮียแกเอาลงเองเลยนะฮะ มันก็จะลงอัตโนมัตินะครับผม ถ้าเดินหน้า เดินหน้าขึ้นมาเนี่ยอัตโนมัติ ผมก็จะขับหกล้อไปนะครับผม เออ ไม่ต้องขับรถใหญ่หรอก เป็นไงล่ะ ไม่ต้องขับรถใหญ่อะไรมากมายหรอกนะฮะ ได้เงินเหมือนกันนะครับผม ขับรถเล็กนี่แหละทีมงาน อย่างโหดนี่เป็นไงล่ะ 4 wheel 4 wheel คันนี้ฮะ 4x4 เห็นไหม มีค้ำด้วย ค้ำท้าย อโรมานะ นี่ สติกเกอร์อโรมานะ เดี๋ยวดูภายในกันนี่เห็นไหมภายใน โอ้ ขับบ่ได้เป็นเท่าใดดอกพี่น้องนะฮะ มันหลายระบบเหลือเกินนะครับผมนะฮะควันดงควันดำโอ้ยยุ่งยากวุ่นวาย กับควันดำเนี่ยแหละพี่น้องเลยนะฮะขับนี่กระตุกพืดพืดพืดโอ้ยขับบ่เป็นนะครับ เคยขับแต่รถใหญ่มันมาขับรถหน่อยแบบว่าแต่งพร้อมนะยากนะครับผมพี่น้อง อันนี้ PC 30นะครับผมนะฮะ ตัว30อันนี้ใหม่เลยนะ ไม่ใช่เก่านะใหม่เลย โอ้ยมีหลายคันครับผมนะฮะที่บ้านนะครับผม ดู เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ผมก็ยกน้ำมันเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะไปต่อกันครับผมนะฮะ หมาเฮาพี่น้องมาหลาย หมามันสิกัดนะครับที่นี่หมาให้พี่น้อง โอ้ อันนี้คือเป็นพ่วงนะฮะ โอ้หลากลูกนะเท่ดีว่ะเบา เขาต่อมาเพื่อใช้ย้ายแมคโครในแบบว่า พื้นที่แคบๆหรือว่า ไม้แกะกล่องนะแกบอกไม้แกะกล่องเลยไม่ต้องห่วงไปครับผม Let's go เอาไม้หนุนหล่อก่อนพี่น้อง ทิ้งไว้ในกระบะนี่เป็นไงล่ะไปแล้ว ไปแล้วแกไปแล้วครับผม อายุเยอะแล้วแต่ว่า แกวัยรุ่นนะครับผม <laughs> แกสไตล์ยังวัยรุ่นอยู่เลย แน่นอนจัดนะครับนี่เดี๋ยวแก ล็อกท้ายไว้นะครับผม นี่ล็อกท้ายล็อกท้าย ไม่ให้มันหลุด ไปครับ ไปครับเดี๋ยวผมขับหกล้อไปนะฮะ Let's go พี่น้องพี่น้อง ไปถ่ายดินหน้างานนะครับผม โอ้หกล้อ ขับเล็กๆเนี่ยแบบโคตรเท่อะ ไม่ใช่ขับรถใหญ่ นี่แบบ ไม่ได้ขับรถใหญ่แล้วมาขับ รถเล็กนะ ไม่ได้ขับรถใหญ่แล้วขับรถเล็กเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่ง่ายมากเลยนะเพราะว่า อันนี้ทีมงาน รถเล็ก <laughs> มีหมดมีหมดมีครบหมดเลยที่นี่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวต้องเช็ดกระจกก่อนครับจอดเช็ดกระจกก่อนกระจกไล่พี่น้องเลย เช็ดกระจกแล้วพี่น้องอย่างนี้คือ แต่งนะคันนั้นนะ มันควันดำผมไม่ค่อยอยากขับปันใดหรอก ควันดำแห้ง นี่ก็ขับรอหางด้วยรอหัวนะฮะ เพื่อเราที่จะไปขับรถลองนั่นเองโอ้เบิงควันเบิงควัน ออกไตทองเลย ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดเลยเนาะ ไป นี่นะ เดี๋ยวไปดูตอนถึงหน้างานครับผมไปครับผม let's go
พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานีหาแก้วตาทั่วบ้านทั่วครับไม่ได้นอนได้หลับอยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้อง คาย ถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจะไกลนี้หายจำจะข้ามลำโขงหานงแก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาสวัยที่เวียงจันทน์ กาฟิงบอนพระธาตุหลวงให้ดนช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไฟฝันตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เอาจอมขวัญพี่แทบจะกันละใจตายพี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหนจึงฝากเสียงร้องและก้องตามสายลมไปได้ข่าวแล้วแม่สาวไปจงเรียบกลับไปที่สารคาม ชะ ถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจะไกลนี้หายจำจะข้ามลำโขงหานงแก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาสมัยที่เวียงจันทน์กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ใฝ่ฝันตามหานวลน้องจะทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เอาจอมขวัญพี่แทบจะกันละใจตายพี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าเจ้าไปไหนจึงฝากเสียงร้องลอยก้องกับสายลมไปแต่ข่าวแล้วแม่สาวไปจงเรียบกลับไปที่สารคาม พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นขึ้นหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานีหาแก้วตาทั่วบาทั่วครับไม่ได้นอนได้หลับอยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคาย ถึงลำโขงพี่นั่งลงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยต้องจะไกลนี้หายต้องจะข้ามลำโขงหานงแก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาสวัยที่เวียงจันทน์กาฟิงบอนพระธาตุหลวงให้ดนช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไฟฝันตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทน์ไม่เห็นแม่เอาจอมขวัญพี่แทบจะกันละใจตายพี่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่า
นะครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้างานจนได้นะครับผมนะฮะ นี่ข้างปั๊มนะครับ พื้นที่ตรงข้างปั๊มเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูตอนเอาลงครับผม เป็นจ้างได้ ไปครับ นะครับ ตอนนี้ เราลงมาปลดสลักกันครับผมนะฮะถึงหน้างานแล้วนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเส้น36นะฮะ36เดี๋ยวชักสลักออกนิดนึง ชักสลักเรียบร้อยครับผมวางไว้ เดี๋ยวเฮียแกเอาลง เองเลย แกขับแมคโครนะครับผมเดี๋ยวผมขับหกล้อ เห็นไหมรถเล็กนิดนึง ก็ขับทุกอย่างครับที่นี่นะครับมีหลายรุ่น หลายขนาดนะครับไม่ว่าจะแมคโคร10 ล้อ6 ล้อนะฮะรถเล็กทุกอย่างครับมีหมดนะฮะ นี่ครับผมโอ้ เอาลงแล้ว โอ้ อ๋อ คือหางไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมนานๆทีเอามานะหางตัวนี้นะ ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะจอดทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวมันก็จะลงเอง ลงแล้วก็ล็อกสลักนะฮะ โอเค ลงเสร็จเรียบร้อยครับล็อกสลักคืนครับผม บาบ มาเข้าให้นะครับเดี๋ยวผมก็จะถอยรถไปแอบข้างนู้นนะครับผม ก็ ถอยเหมือนพ่วงเลยนะฮะ ถอยง่ายครับผม ง่ายมากเลย รถเล็กนะครับมันก็จะง่ายแบบนี้แหละ ไปครับ ก็ดับเครื่องแล้วก็ปิดแอร์แล้วก็ จะเอาคันนี้นะครับผมทอยดินนะครับผม ทอยที่เป็นเศษปูนเศษอะไรนะฮะเนี่ยอยู่ตรงนั้นเอง ไปครับไป อึ๊บฟา เดี๋ยวก็จะเอา รถเล็กนะฮะ ทอยขี้ปูนตรงนี้ฮะ รถเยอะมากครับผมนะที่เส้น36นี่ เป็นแหล่งอุตสาหกรรมเลยนะฮะ อุตสาหกรรมมาบตาพุดนะฮะ แหลมฉบังอะไรเงี้ยครับ มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะได้ ทอยขี้ปูนกัน เนี่ย แมคโครเล็กตักเลย นี่ครับการใช้งานของรถเล็กนี่คล่องนะครับคล่องตัวแล้วเร็วนะฮะ โอ้ คลิปนี้ก็นะครับให้มาดูรถแมคโครเล็กเนี่ยมันใช้งานคล่องนะครับผมนะในเมืองในอะไรเงี้ยนะ ตามไซต์งานนะฮะไซต์งานที่ในพัทยาอะไรเงี้ยนะครับคุณแกออกมา เพื่อใช้งานได้สะดวกนะฮะ ใช้งานได้สะดวก ในที่แคบแล้วกันนะครับผมนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมงานเยอะนะครับผมที่นี่งานเยอะ งานหลากหลายนะครับ ก็หวังว่าจะได้ซูเปอร์เกตนี่น่าจะ เสร็จเร็วๆนี้นะครับผมนะก็หวังว่าอย่างนั้นนะก็ จะได้ไปขับแล้วนะ ก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับผมนะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน ครับขอบคุณ FC นะครับผมที่ติดตามผมอยู่นะครับผมนะ ถ้าไม่มี FC ดูผมนี่ก็นะฮะ ไม่มีคนติดตามหรือ ไม่มีคนดูเนี่ยก็ ไม่มีชื่อแม็กคันเร่งจมนะครับผมชื่อแม็กคันเร่งจมเนี่ย สุดยอดเลยนะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมนะ อยู่ข้างปั๊มแล้วก็ มีปั๊ม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ระบบควบคุมท่ออะไรสักอย่างเนี่ย นะ ทำอย่างนี้กันเลยนะครับผมพื้นที่ น่าจะเนื้อที่ประมาณ10กว่าไร่นะครับหรือ20ไร่เนี่ยประมาณนี้แหละครับผมนะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ